นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีเติมเงินเข้าบัตร บัตรเนี้ยเราซื้อตั้งแต่ก่อนโควิด มาดูว่าใช้ได้หรือเปล่า อันเนี้ยประมาณปี สองพันสิบเก้า มาดูว่าผ่านไปแล้วหลายปีไม่ได้มาหลายปีอ่ะ มันจะใช้ได้หรือเปล่านะ วิธีการเติมเงินนะคะ ก็ อันเนี้ยเขาจะบอกว่า expire date อ่ะ
Insert banknotes or coins.
คือปี
Press confirm when all payment has been inserted.
สองศูนย์สอง เก้า ตอนเนี้ยมีเงินอยู่ในนั้นอ่ะ หกหยวน และตรง last อันเนี้ยขวามือมันคือ last record
สำเร็จ กรุณารับบัตร
เราเคยเนี่ยซื้อเมื่อปี สองพันสิบเก้า วันที่ สิบห้า เดือนแปด เคยเติมล่าสุดอะไป สองร้อย นี่ เนี่ย remaining balance หก insert ไปร้อย แล้วกด next
Topping up. Transaction complete.
ตอนเนี้ย เรามีเงิน อยู่ร้อยหกแล้ว
Please take your card.
แล้วเราก็เอาใบเสร็จมา แล้วก็เอาการ์ดออก
请。
นี่นะ มันก็จะเติมอย่างนี้ว่า หนึ่ง พาส วันที่ สี่ เดือนสาม สองศูนย์สองสาม หนึ่งร้อยบาท ของเก่า หก top up กลายเป็น หนึ่งร้อยหก